ที่ร้าน ThailandOutdoor Shop นะครับ เรามีอุปกรณ์แคมปิ้งเดินป่า ของเล่นต่างๆสำหรับคนที่ชอบชีวิตกลางแจ้งมากมายเลยครับ เราอยากจะเชิญเพื่อนๆมาเที่ยวมาเล่นมาดูของมาคุยกับพวกเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ที่สำนักงานใหญ่ที่เหม่งจ๋ายนี่ ที่สาขาศาลาแดง สาขาตลิ่งชัน สาขาสุขุมวิทร้อยหนึ่ง หรือที่เชียงใหม่นะครับ แต่ถ้าหากท่านอยู่ไกลเพื่อนๆอยู่ไกลนะครับ หรืออาจจะอยากได้ของเล็กๆน้อยๆไม่อยากจะฝ่ารถติดเข้ามา หรืออาจจะนึกอยากได้อะไรกลางดึกร้านไม่เปิด เรามี บริการให้สั่ง online ได้นะครับ เป็นระบบ online ที่สั่งผ่านอีคอมเมิร์ซ นะครับ มีเห็นสต็อกชัดเจนเลยว่ามีของไม่มีของสั่งแล้วจ่ายเงินด้วยระบบที่ปลอดภัย ของส่งถึงบ้าน ลองดูกันนะครับว่าระบบนี้ใช้งานยากง่ายแค่ไหน
โอเคครับ การซื้อสินค้าในเว็บ ThailandOutdoor Shop นะครับ เราสามารถซื้อสินค้า online ได้ โดยที่เราเข้าไปที่เว็บ thailand outdoor shop dot com นะครับ เราสามารถเลือกซื้อสินค้าได้ทุกอย่างบนหน้าเว็บนะครับ เรา เลือกสินค้าแล้วก็กด add to cart ไว้ เท่านี้สินค้าก็จะเป็นของเรา เราคือเราจะจองไว้นะครับ และทีนี้ต่อมาในส่วนของเรื่อง ขั้นตอนการสั่งซื้อนะครับ การสั่งซื้อก็คือว่าหลังจากที่เรา add to cart สินค้าตัวนั้นไว้แล้วเนี่ย เราก็จะ กดดำเนินการสั่งซื้อปุ๊บ พอกดสั่งซื้อเสร็จ นะครับ ก็จะเข้าไปที่หน้าจอหน้าจอหนึ่ง ซึ่งถ้าเป็นลูกค้าใหม่ ก็สามารถสั่งซื้อได้ครับ ไม่ยุ่งยากอะไร ก็เพียงแต่กรอกข้อมูลส่วนตัว ตามนั้น หรือ เราจะสมัครสมาชิก กรอกข้อมูลเพียงครั้งเดียว แล้วครั้งต่อไปถ้าเกิดเราซื้อเราก็เพียงล็อกอินชื่อ username กับ password นะครับ แล้วข้อมูลทุกอย่างก็จะขึ้นมาครับ ต่อมาเป็นเรื่องการชำระเงินนะครับ การชำระเงินสามารถทำได้สองช่องทางตอนนี้ก็คือผ่านทางระบบ การโอนเงินทางหน้าบัญชีธนาคาร หรือ สามารถชำระผ่านระบบบัตรเครดิต ซึ่งของเราเราใช้ระบบ WeTrust ลูกค้าสามารถมั่นใจได้ว่าเป็นระบบที่ปลอดภัย ไม่มีว่าเอามาซื้อของที่นี่แล้วข้อมูลจะไปรั่วไหลหรือยอดจะเกินอะไรอย่างนั้นครับ ต่อมาเป็นเรื่องการจัดส่งนะครับ การจัดส่งผมจะจัดส่งสินค้าทั้งหมดเป็น อี เอ็ม เอส ทุกชิ้น โดยที่ หลังจากที่ส่ง อี เอ็ม เอส แล้วผมจะขึ้น tracking number ให้ลูกค้าสามารถตรวจสอบสินค้าได้บนหน้าเว็บไซต์ ThailandOutdoor Shop อีกทีหนึ่ง นะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูรายการที่ตัวเองสั่งซื้อไว้ แล้วจะมี tracking number ขึ้นด้านล่าง นะครับ หรือ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาหรือข้อสงสัยอะไรสามารถติดต่อผมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โทรหาได้เลย จะเป็น ไลน์ Facebook อีเมล ได้หมด ครับ ก็ถ้าเกิดว่าสะดวกนะครับ สามารถเข้ามาดูสินค้าได้ที่ ThailandOutdoor Shop นะครับ เรามีเพื่อนคุยเพื่อนเล่นมากมาย มีสินค้าทุกอย่างให้ดู หรือถ้าเกิดไม่สะดวกจริงๆ ก็สั่งเป็นทาง online ก็ได้ ผมดูแลให้เต็มที่ครับ สินค้าถึงมือแน่นอน